ครับ ต่อตรงนี้ไม่แม่นเท่าไหร่โดนฉกได้
เจมส์สวย สวย
เอาขึ้นมาทางขวาของเอสเตวาเอสเตวา
เอเซวาเอเซวา
มามาแล้วซัด
โอ้โหไอ้เหี้
โอ้โห สองศูนย์ครับ
ย
โอ้โห
โอ้โหวันนี้ได้โชว์ก่อนยามาลครับเอสเตวาล
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอเซวา
เนี่ยครับ ทำไมถึงมีฉายาในบ้านเกิดว่า
ไอ้เหี้ย
นิวเนมานะครับ โอ้โหเนี่ยกล้องจับมาที่ยามาลเลยครับ
เชี่ย ไอ้เหี้ย กูขอขยี้ตาก่อนไอ้สัส
ซูเปอร์สตาร์ของฝั่งบาร์เซโลนายังโชว์ฟอร์มไม่ออกแต่ว่าเอสเตวาครับ ยิงประตูที่ทำให้เชลซีตอนนี้ เรียกว่า control เกม
ไอ้เหี้ย
เอาไว้ในมือแล้วครับ
What the fuck
กลับลงมาเล่นในครึ่งหลังสิบนาทีครับ
ไอ้เหี้ยเอเซวา
โอเอสเตวา
ไอ้เหี้ย
ประตูที่สามในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ของเขานะครับ
พ่อมึงอะ ไอ้เหี้ย
ยิงให้กับเชลซีได้มากที่สุดในฟุตบอลยุโรปเลยครับซีซั่น
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โยกดูครับแหวกโอ้โห
ไอ้เหี้ย
คูบาซี่ เอาไม่อยู่ครับโดนเลื้อยหนีครับ
โอ้โห
แล้วบาลเด้พยายามซ้อนแต่ว่า แม้ว่าจะเป็นเท้าขวาไม่ใช่ข้างถนัดแต่เอสเตวาดูครับกดลูกนี้
ไอ้เหี้ยเอเซวา ไอ้สัตว์ไม่ใช่แถวที่ถนัดด้วย
แสกหน้าโจนกาเซีย
พ่อมึงอะ
ยิงได้ในแชมเปี้ยนส์ลีกสามนัดรวดครับ
เหี้ย
ดาวรุ่งวัยสิบแปดปีครับ
เอเซวา
เพชรเม็ดใหม่ของวงการลูกหนังบราซิล
โอ้ เชี่ยของดีของดีโคตรเก่งเชี่ยพัฒนาแม่ง สูงปี๊ดอ่ะ กูยอมกูยอม ถึงเกมนี้
กับทีมชาติบราซิลนี่ยิงทั้งสองเกมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับเอสเตวาล
วันนี้แพ้นะ กูไม่เสียดาย เชี่ย เอสเซวาวิลเลียนเด็กสิบแปดที่จุดไฟเผากองหลังบาร์ซ่าในเวที ยู ซี แอล เกมที่เชลซีถล่มบาร์เซโลนาสามประตูต่อศูนย์ทุกคนอาจจะพูดถึงทีมที่โชว์ฟอร์มอย่างไร้เทียมทานแต่ถ้าเราต้องเลือกหนึ่งคนที่ทำให้แสมฟอร์ดบริดจ์ร้อนระอุที่สุดคำตอบมีแค่ชื่อเดียวเอสเซวาวิลเลียนเด็กหนุ่มอายุสิบแปดที่เล่นเหมือนคนผ่านแชมเปี้ยนลีกมาแล้วสิบปีเด็กที่ไม่สนชื่อชั้นฝั่งตรงข้ามและเด็กที่ลากทุกสายตาให้หันมามองเขาในค่ำคืนนี้ จังหวะยิงประตูที่ตะโกนบอกโลกว่านี่คือดาวดวงใหม่ ประตูของเอสเซวาไม่ได้เป็นแค่ลูกยิงธรรมดาแต่มันคือลายเซ็นความสามารถที่ครบทุกคุณสมบัติของตัวรุกระดับท็อปเริ่มจากการเลี้ยงการหลอกเปาคูบาซี่กองหลังดาวรุ่งที่บาร์ซ่านั้นภูมิใจแต่มาเจอกับความเร็วกับไหวพริบของเอสเซวาก็ถูกทำให้เป็นเด็กอีกคนเลยก็ว่าได้ สปีดหนีกรอบเขตโทษแบบนรกแตกแล้วซัดใส่เพดานตะข่ายอย่างโหดเหี้ยมลูกยิงที่ผู้รักษาประตูก็แค่เงยหน้ามองนี่คือจังหวะที่บอกทันทีว่าเจ้าตัวไม่ใช่แค่พรสวรรค์แต่เจ้าตัวคืออาวุธของเชลซีอย่างแท้จริงและยังสร้างประวัติศาสตร์ทันที ตอนนี้เจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่นอายุ สิบแปด คนที่สองในประวัติศาสตร์ที่ยิงได้ สาม นัดแรกในเวที ยู ซี แอล รองเพียงเคลิยัน เอ็มบัปเป้ นี่ไม่ใช่สถิติธรรมดา แต่มันคือการเดินทางของคนที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์ของโลกในอนาคตอันใกล้ การเคลื่อนที่เด็ก สิบแปด ที่บาร์ซ่าต้องส่งกองหลัง สอง คนคอยตามประกบ แม้บาร์เซโลนาจะเหลือ สิบ คน แต่ก่อนหน้านั้นแม้จะ สิบเอ็ด คนเต็ม ก็ไม่มีใครหยุดเอสเซวาลได้ เขายืนตำแหน่งฉลาดเหมือนนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปี วิ่งตัดหลังแบ็ค หนีตัวประกบแบบรู้จุดบอดของคู่แข่ง เติมเข้ากรอบเขตโทษแบบเดาทางไม่ได้ ความน่ากลัวของเขาไม่ใช่แค่ตอนมีบอล แต่คือตอนที่ไม่มีบอลด้วย หลายจังหวะที่เชลซีบุกลึก เอสเซวาลจะเป็นคนสร้างความวุ่นวายให้กับกองหลังบาร์ซ่า ต้องหันซ้ายทีขวาที จนเปิดพื้นที่ให้เพื่อนเล่นง่ายกว่าปกติ นี่คือสิ่งที่นักเตะแบบวินิซิอุส ซาร่า เอ็มบัปเป้นั้นทำกัน และเด็กคนนี้ทำมันตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี สถิติประจำเกมเห็นแล้วต้องพูดว่าเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดา จากข้อมูลหลังเกม เอสเซวาลทำไปหนึ่งประตูสุดโหดใส่หลังคาตะข่าย แทบไม่เสียบอลในพื้นที่สุดท้าย ความสำเร็จในการเลี้ยงบอลสูงกว่าปีกบาร์ซ่าทุกคนรวมกัน สร้างโอกาส chance create อย่างต่อเนื่อง พาบอลผ่านตัวประกบหลายครั้ง แม้คู่แข่งจะพยายามประกบสอง ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็ยืนยันชัดเจนเลยนะ ว่าเขาไม่ได้ฉาย เพราะคู่แข่งเหลือ สิบ คน แต่เขาโหดตั้งแต่ สิบเอ็ด ต่อ สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้ ความต่างชั้นที่ชัดเจนเมื่อเกมใหญ่ไม่กดดัน แต่เป็นเวทีที่ปล่อยของของเจ้าตัว หลายดาวรุ่งเก่งตอนเจอทีมเล็ก แต่เมื่อเจอทีมยักษ์ใหญ่ บรรยากาศใหญ่ แรงกดดันคนละระดับ ฟอร์มก็มักจะตก แต่เอสเซวาลมันคือคนละแบบ เกมใหญ่ทำให้เขาโฟกัสมากขึ้น ทำให้เขาเฉียบคมขึ้น ทำให้เขาขยันไล่วิ่งสร้างพื้นที่มากกว่าเดิม นี่มันคือสัญญาณของผู้ชนะไม่ใช่ดาวรุ่งแบบมาแรง แต่เป็นจิตใจนักเตะที่จะเป็นระดับโลก เด็ก สิบแปด ที่กำลังกลายเป็นตัวหลักของเชลซีอย่างสมบูรณ์ เอสเซวาลไม่ได้แค่ดีเกินวัย แต่เขาพร้อมแล้วสำหรับเกมระดับท็อปของยุโรป ตัดสินใจดี เลี้ยงกินตัวได้ สปีดต้นโหด สัญชาตญาณยิงประตูแบบโคตรคม ไม่กลัวกองหลังทีมใหญ่ และกล้าจบสกอร์แบบสุดขีด และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ นี่ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นสมบูรณ์ของเจ้าตัวด้วย ทุกคนเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้กำลังก้าวขึ้นมา และถ้าฟอร์มแบบนี้ยังคงอยู่ต่อไป เอสเซวาลจะกลายเป็นหน้าใหม่ของพรีเมียร์ลีกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า บทบาททางแท็กติก ทำไมมาเรสกาถึงต้องเก็บเอสเซวาลไว้ในสนามตลอด สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่เห็นก็คือบทบาทที่โค้ชลับที่โค้ชมอบให้กับเจ้าตัว เอสเตเวาไม่ได้เป็นแค่ปีก แต่เขาเป็นตัวเชื่อมแดนหน้าแบบไฮบริดกึ่งปีกกึ่งเบอร์สิบ หน้าที่ในระบบของมาเรสกาเจ้าตัวยืนกว้างเพื่อดึงแบ็กแต่เข้าพื้นที่ใน half space เพื่อสร้างเกมรุกทำ combo กับรีซเจมส์ทางกาบขวา และเป็นจุดเริ่มต้นของจังหวะสวนกลับ คอยเปิดพื้นที่ให้กับดีแลบวิ่งไลน์เป็นตัวไล่บีบคนแรกเวลาทีมเสียบอล นี่คือเหตุผลที่บาร์ซ่าแม้ว่าจะมี สิบเอ็ด คนก็หยุดเจ้าตัวไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้เล่นเป็นเส้นตรง แต่เล่นเป็น สาม ระดับตลอดเวลา เด็ก สิบแปด ที่เล่นตามแท็กติกได้แบบนี้ มันก็คือเพชรที่ขัดไว้ใช้งานได้เลยทันที Impact ต่อเกมไม่ใช่แค่คนรอยิง แต่คือคนที่เปลี่ยนโมเมนตัมของทั้งแมตช์ ประตูของเจ้าตัวเนี่ยคือจุดที่เกมจบ แต่ความจริงก็คือเอสเตเวากำหนดจังหวะของเกมได้ตั้งแต่ปลายครึ่งแรกแล้ว ทุกครั้งที่เขาได้บอลแฟนบาร์ซ่าอาจจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่า ถ้าเด็กคนนี้ได้จบ turn เมื่อไหร่เราเสร็จแน่ และมันก็เกิดขึ้นจริง หลังเจ้าตัวยิงได้เกมรับบาร์ซ่าพังเป็นชิ้นๆ อีก สองตัวรุกของเชลซีก็เล่นง่ายขึ้น แนวรับบาร์ซ่าไม่กล้าดันสูงทำให้พื้นที่ของเอนโซเปิดมากขึ้นกว่าเดิม เอสเตเวาคือจุดเริ่มต้นของไฟที่เผาบาร์ซ่าในเกมนี้จริงๆ เอสเตเวาคือดาวรุ่งที่ไม่ต้องรออนาคตเขาคือปัจจุบันของเชลซีแล้ว ต่อให้ไม่มีเสียงชมจากโค้ชไม่มีคลิปไวรัลไม่มีคำเทียบระดับโลก แต่เกมนี้มันพูดแทนทุกอย่าง จิตใจใหญ่เล่นเกมใหญ่ได้ ไม่กลัวชื่อชั้นคู่แข่ง สร้างความแตกต่างในทันที คุณภาพการจบสกอร์ระดับบน ฉลาดเกินวัยในการเคลื่อนที่ เล่นตามแท็กติกแบบมืออาชีพ มันไม่ใช่ดาวรุ่งที่มีแววแล้วตอนนี้แต่มันคืออาวุธจริงๆของเชลซีในวันนี้เลย เชลซีอาจจะมีปีกระดับโลกคนใหม่ ที่อาจจะพูดถึงในระดับเดียวกับวินิซิอุสหรือไม่ก็เอ็มบัปเป้ภายในเวลาไม่เกินรอก็ได้ นี่คือเอสเตเวาวิลเลียมที่ฉายแววโหดอย่างกับสายฟ้าฟาด